ตัวอย่างการบ้านข้อสามใหญ่นะคะ เดี๋ยวครูจะทำข้อหนึ่งย่อยให้ดู แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำข้ออื่นๆที่เหลือเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของกฎของไซน์โคไซน์ใช่ไหม โจทย์ไม่ได้บอกมาว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นเวลาเราวาดรูปเนาะ วาดเป็นสามเหลี่ยมใดๆก่อนนะคะ วาดเริ่มต้นก็มุม A B C แล้วอย่าลืมว่าสำหรับการใช้กฎของไซน์โคไซน์เนาะ ด้านกับมุมเนี่ยเขาจะถูกระบุไว้เป็นแบบนี้นะคะ ตรงข้ามมุม A เป็นด้าน A ตัวเล็ก ตรงข้ามมุม B เป็น B ตัวเล็ก แล้วก็ตรงข้ามมุม C จะต้องเป็น C ตัวเล็กนะคะ โจทย์ที่ข้อที่หนึ่งบอกว่า A ตัวเล็กเป็น สิบห้า B ตัวเล็กเป็น ยี่สิบ แล้วก็มุม C กลาง หกสิบห้า องศา เนาะ ทีนี้ครูลืมอ่านโจทย์ให้ฟังเลย สิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือไม่เหมือนข้อก่อนหน้าแล้วเนาะ ข้อนี้เขาให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เวลาพูดถึงพื้นที่สามเหลี่ยมเนาะ นักเรียนก็ต้องมีสูตรขึ้นเด้งขึ้นมาในหัวเลยนะ พื้นที่สามเหลี่ยมเนาะ สูตรของมันก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะคะ ดูจากรูปเนี่ยนักเรียน สิ่งที่เรามีเนาะ ถ้าดูจากรูปรูปนี้ที่ครูวาดนะ ฐานเรามีละ เห็นไหม แต่ความสูงเรายังไม่มีเนาะ เพราะว่าเวลาที่เขาวัดความสูงกันเนี่ย ความสูงเนี่ยมันต้องวัดจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐานเนาะ ซึ่งเส้นสีแดงเนี่ยเนาะ ตัว H เนี่ยจะเป็นความสูงเนาะ หมายความว่าถ้าเราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี นี้ได้เนี่ย เราต้องหาความสูงให้ได้ก่อน ข้อนี้ก็จะเริ่มยากขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ ทีนี้หายังไงนักเรียน อันนี้ต้องใช้ความรู้เก่าเข้ามาด้วยนะคะ นักเรียนลองดูที่รูปรูปนี้ เพราะอะไรครูถึงใช้รูปรูปนี้ เพราะว่ามันมีมุมอยู่หนึ่งมุมไงเนาะ ที่เขาให้มาว่ามันกลางเท่าไหร่นะคะ เรียนจะเห็นว่าสามเหลี่ยมเล็กๆรูปนี้เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม พอมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเราใช้ได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นพีทาโกรัสก็ได้ อัตราส่วนตรีโกณมิติก็ได้ใช่ไหม ทีนี้ข้อนี้เราต้องใช้อะไรล่ะ สิบห้า นักเรียนอย่าลืมนะว่าเป็นความยาวตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่แค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น สิบห้า เลข สิบห้า เอามาใช้ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เราลองดู เรารู้มุม เรารู้ด้านด้านนี้เนาะ นักเรียนลองดูนะ เราอยากได้ตัว h ถ้าเทียบกับมุม หกสิบห้า h เนี่ยก็คือข้ามใช่ไหม ส่วนด้าน b เนี่ยก็คือฉากเนาะ ข้ามกับฉากใช้อะไรเอ่ย เออ ข้ามกับฉากก็ต้องเป็นไซน์แล้วล่ะเนาะ หา h จากไซน์อะไรล่ะ ไซน์ของมุม C จะมีค่าเท่ากับเนาะ ข้ามก็คือ h ฉากก็คือ b นักเรียนแทนค่าลงไป ไซน์ของมุม C ก็คือไซน์หกสิบห้า องศานะคะ h เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ เราอยากจะหาเนาะ ส่วนตัว b นะคะ ยี่สิบ เนาะ กดเครื่องคิดเลขนิดนึง ไซน์หกสิบห้าเป็นเท่าไหร่ ไซน์หกสิบห้ากดไปพร้อมกันเลยนะ เดี๋ยวได้เท่ากันไหม ไซน์หกสิบห้าครูได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์หก อ่ะ สามตำแหน่งแล้วกัน เท่ากับ h ส่วน ยี่สิบ เนาะ ข้อนี้เนี่ยตัวแปรอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะคะ นักเรียนเอา ยี่สิบ เนี่ยขึ้นมาคูณได้เลยเนาะ คูณ ยี่สิบ เท่ากับ เนาะ นักเรียนจะได้ว่า h ของเราเนี่ย เนาะ เดี๋ยวประมาณเป็น สิบแปดจุดหนึ่งสองหก นะคะ เราได้ความสูง h มาแล้ว เนาะ h ประมาณ สิบแปดจุดหนึ่งสองหก ทีนี้ก็ไม่ยากละ พื้นที่ เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน เนาะ นักเรียนเห็นฐานไหม ฐานอยู่ตรงนี้ เนาะ ฐานก็คือด้านล่างเนี่ยนะคะ ฐานก็คือ A ใครจะเขียนสูตรก่อนก็ได้เนาะ คูณ A คูณ h อย่างนี้ก็ได้ หรือใครจะแทนไปเลยก็ได้เนาะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบห้าคูณสิบแปดจุดหนึ่งสองหก อ่ะ จัดการคูณเลย สิบห้าคูณสิบแปดจุดหนึ่งสองหก เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็หารสองนะคะ คำตอบที่ได้ออกมาเนาะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเก้าสี่ห้า นะคะ อันนี้เป็นพื้นที่พื้นที่หน่วยต้องเป็นตารางนะคะ ตารางหน่วยนั่นเองเนาะ นักเรียนลองทำข้อสองกับข้อสามย่อยด้วยตัวเองได้เลย